พี่ว่ามาซื้อถั่วฝักยาวสัก 2 โล
อ๋อ ถั่วฝักยาวมีนะคะ แต่ว่า 2 โลไม่มีค่ะ มีแต่แบบสั้นๆ ค่ะ ถ้า 2 โลล่านี่ยาวไป โอ้ พ้นต้นเหลียงไปแล้วค่ะ ไม่มีแล้วแบบนั้นค่ะ มีแต่สั้นๆ
คือ 2 โลน้อง 2 โลตาชั่ง ไม่ใช่ 2 โลความยาว
อ๋อ ค่ะ ถ้าพันนั้นมีค่ะ <laughs> ทราบว่าพี่เอาไปทำอะไรอะคะ
ก็พอดีพี่ที่พาไปไหว้เจ้า
อ๋อ ไหว้เจ้าน้องขอแนะนำนะคะ เราต้องใช้ของดำค่ะ ธูปดำ ไก่ดำ ปูดำนะคะ
อ๋อ ไม่พรือน้อง พี่มีว่านดำแล้ว
อ๋อ <laughs> น้องสาว
ค่ะ ปลาไรน้องที่ว่าคนไม่ค่อยชอบบ้างนี่
ปลาหยุดไหมอะคะ
ถึงปลาไรน้องที่ว่าผู้หญิงไม่ค่อยชอบ
ปาเข้าไป 40 กว่าเลยค่ะ พี่ยังไม่ได้ผัวเลย
<laughs> ถึงน้องสนใจไหมคะพี่
อ๋อ ต้องเรียกก่อนนะคะ
ถึงน้องสาวนี่ส่วนสูง ส่วนเอว ส่วนเว้า ส่วนโค้งเท่าใดอะน้อง พอดีพี่ชอบผู้หญิงที่สเปค สเปค
อ๋อ น้องนี่ 35 35 35
โอ้ เหมือนกันไหมจ๊ะน้อง มือเปรียบ
ค่ะ น้องเป็นผู้หญิงที่ซ่อนรูปค่ะพี่
โอ้ ซ่อนรูป
ค่ะ
แต่ก็เล่ๆ แล้วนายซ่อนไปบอกว่า
<laughs> ฟ้าเดียวทน ถึงพี่บ่าวคนดังนั้นชื่อไรอะ
อ๋อ พี่นี่ชื่อหนูนุ้ย
อ๋อ อยู่ตัวเล็กๆ ใครก็น่าเล็กนะ
<laughs> อ๋อ ถึงว่าไข่เล็กน้องเออ แต่ว่าทำท้องได้
อ๋อ นะจ๊ะ
อะไร ถึงแม่ค้านี่ชื่ออะไรครับ
อ๋อ ฉันชื่อจิ๊บค่ะ
อ๋อ ครับ ชื่อจิ๊บ แล้วถ้าชื่อจริงอะน้อง
ชื่อเล่นชื่อจิ๊บค่ะ ชื่อเล่นชื่อจิ๊บ
แล้วถ้าชื่อจริงอะ
ชื่อจริงชื่อชิบหายค่ะ
อ๋อ <laughs> ชื่อน่ากล้า ชื่อไม่น่าเอาทำเมียน้อง เปลี่ยนใหม่เถอะจ้ะ
<laughs> เปลี่ยนไม่ได้ค่ะ ชื่อนี้แม่เฒ่าตั้งให้
ถึงน้องสาวนี่ขายเพขายทุกสิ่ง
ค่ะ ขายหลายสิ่งหลายอย่างค่ะ นี่พี่เอากระดานนี่ค่ะ หนมจากกันน้องขายค่ะ เอาไหมคะพี่หนูนุ้ย หนมจากตาแว
พันพรือล่ะหนมจากตาแว
เหลือเด็กแต่ว่า
ใช่น้องเออ พี่ไม่เอาหวาน หนมจากตาแว
ยังกินได้นะ ที่พี่มันยังไม่บูดนี่น้องให้นี่
ไม่พรือน้อง ขอบใจ
ถึงพี่บ่าวคนนี้ชื่ออะไรอะคะ
อ๋อ พี่นี่ชื่อชาติ
ชื่ออะไรนะคะ
ชื่อชาติ แล้วมึงชื่อชาติจะไปได้แล้ว กูเปลี่ยนชื่อใหม่แล้ว มึงนึกพรือก็ได้ชื่อชาติ โอ้ คนชื่อชาติมันเรียมหลายสิ่ง มันเรียมว่าเท่งตรงไหนว่าชาติ ช่วยได้ อ๋อ มึงเห็นไหมเวลาคนก็แหลงถึงชาติเรียม ชาติดี ชาติมาตรฐาน ชาติได้แรงอก เห็นไหม ชาติไป เมียกูด่ากูเลยว่าเช้านี้ชาติ เพื่อ กูขายหดทำงานเมียไม่ได้ ถึงเมียว่าชาติเปรต อ๋อ
พี่บ่าวคนหลังเนี่ยน่าเป็นเถ้าแก่นะคะ แต่ใส่ทองเส้นเติบ
ของปลอม
อ๋อเลยค่ะ
ไม่ใช่ปลอม นี่ของจริง น้องสาวเออ ปีนี้ร่ำรวยมหาศาล เออ กูไม่เถียง มาปลุกกูเลยว่าเช้านู้น แต่ว่าอาจารย์อยู่
โอ้ยเท่ง
จีบได้ก็จีบเอา อารมณ์ดีก็เอาไป แต่ว่าอย่าขัดคอ อย่าเอาเรื่องเน่าๆ บางเรื่องมาแหลงกันเลย กูก็ไม่ได้แหลงเลย แต่ว่าจานที่ยืมก็คืนกูกัน แม่เออ จานที่ยืมคืนกูกัน เดี๋ยวมึงนั่งรถไฟกับกูไปหัวลำโพง มึงเอายืมเบี้ยกูตั้ง 100 ไปเจอเหนียวไก่ไม่เห็นแล้วรับคืนกูที มันนานมาแล้ว ไอ้นี่ก็ไม่ แล้วมึงยังจำได้ไหมเนี่ย สมัยที่เราไปนครปฐมขี่รถไฟ จำได้ สมัยนั้นรถไฟยังยาวกรุดเลย ข้างหลังสุดหูสุดตานู่น เออ สมัยนั้นหลายปีแล้ว สมัยเรายังเด็ก เออ จำได้ ถึงรถไฟไปจอดตามไอ้สถานี เออ ไปแวะหลายสถานี ถึงจะจำได้ นครปฐมเนี่ย แม่ค้าพ่อค้าก็ขายกัน คือกูเคยขึ้นเลย เคยขึ้นเลย ก็ขายของ ขายของเลย เกี่ยวอะไรกับเคยขึ้น มึงฟังเลยซะน้อย พ่อค้ามาถึง ข้าวไหมครับ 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 แล้วขายขึ้นตรงไหน อยู่เดียว ก็แม่ค้ามาคนกันแล้ว ข้าวค่ะ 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 ขายเลย ขายข้าว ถึงอยู่เดียวมาคนกันแล้ว อ้อย อ้อย ขายเลยล่ะ ขายน้ำอ้อย อ้อย ถึงไอ้ตัวชายนู้น พ่อค้าขายข้าว ข้าวไหมครับ ข้าวไหมครับ ข้าวค่ะ ข้าวค่ะ อ้อย อ้อย อ้อ ไฟไม่ขึ้นเปลือ
ซึ่งพี่คนหลังนี่ชื่ออะไรอะคะ น้องลืมแล้ว
อ๋อ พี่ชื่ออะไรไม่สำคัญ แต่ว่าน้องรู้ว่าใช่กันว่าพี่ลูกใคร น้องรู้ไหมว่าพี่ลูกใคร ไม่รู้ โอ้ แล้วมึงไม่รู้เลยว่ามึงลูกใคร แล้วมันระบุรู้เลยว่ามึงไม่รู้ว่าพ่อมึงใคร เอาแหละเท่ง เอา